ศิลปินหนุ่มยืนยันคำเดิมไม่ขอรับรางวัลเข้าชิงทั้งหมดเพราะเหตุนี้ นักร้องลูกทุ่งหนุ่มมากความสามารถมีผลงานโดดเด่นมากมาย เบิ้ล ปทุมราชที่เดี๋ยวนี้มีทั้งถ่ายรายการออกอีเวนต์เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพคับแก้วอีกหนึ่งคน ด้วยเสียงอันไพเราะและเป็นเอกลักษณ์ ล่าสุดเบิ้ล ปทุมราชออกมาประกาศเกี่ยวกับการรับรางวัลจากเวทีต่างๆ หากต้องมีการเสียเงินโหวตจะขอปฏิเสธ โดยเจ้าตัวให้เหตุผลดังนี้ ปีนี้ยังยืนยันคำเดิมไม่รับรางวัลจากการใช้เงินแฟนคลับโหวต ถ้าเกิดปีนั้นผมเหมาะสมที่จะได้รางวัลและมีผลงานที่ดีจริง ผมยินดีมากที่จะไปรับครับ และผมจะพาแฟนคลับผมไปร่วมงานอย่างมีความสุข แต่ถ้าผมยืนยันว่าไม่รับแล้ว ขออย่าเอารูปผมไปขึ้นเพื่อหาเงินจากแฟนคลับของผมนะครับ เพราะบางคนเขาก็สนับสนุนด้วยใจ ไม่ได้มีเงินเยอะแต่อย่างใด กราบขอบพระคุณครับ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนุ่มเบิ้ล ปทุมราชก็เคยออกมาโพสต์ในทำนองนี้ไว้เช่นกัน